สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเมษ เรามาดูกันว่าดวงของเพื่อนๆช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ขอให้ไพ่ชี้แนะแนวทางด้วยนะคะ มาค่ะไพ่ตัวตนของชาวราศีเมษ ประจำเดือน โอ้ไม่ใช่สิ ช่วงนี้ ขอโทษค่ะ ไพ่ประจำตัวราศีเมษช่วงนี้ เด็กถือเหรียญ เป็นลักษณะของการที่คุณจะได้เรียนรู้ หรือได้เริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือบางคนก็อาจจะเริ่ม คิดอยากจะเก็บเงิน เริ่มอยากจะลงทุนหรือมีทรัพย์สิน เริ่มอยากมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง หรือบางท่านก็เริ่มมีแล้ว หรือบางท่านก็กำลังเริ่มที่จะคิดที่จะมี ทรัพย์สินเป็นของตัวเอง หรือคิดอยากจะเริ่มเก็บออมเงินนั่นแหละ หรือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ The Lover เป็นลักษณะของบุคคลที่ ต้องเลือก เหมือนต้องเลือกข้าง ต้องเลือกฝ่าย เป็นลักษณะของ คนที่ต้องเลือกอะ ทั้งเลือก สิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิด เลือกความถูกต้องหรือ ความไม่ถูกต้อง หรือเลือกที่จะฟังคนเป่าหู หรืออะไรประมาณนี้ก็เป็นได้เช่นกันเนาะ มันมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่งทางอะ สิ่งที่คุณคาดหวัง ชาวราศีเมษ The Devil การทะเลาะวิวาท การลุ่มหลงมัวเมากิเลสตัณหา ลุ่มหลงวัตถุ หรือบางคนก็อาจจะมีความรู้สึก รักเพศเดียวกันหรือเปล่า คาดหวัง คาดหวังให้ตัวเองเลิกลุ่มหลง อบายมุข เลิกทะเลาะวิวาท เลิกลุ่มหลงวัตถุ เลิกลุ่มหลงสุรา นารี ก็เป็นได้เช่นกัน อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว เก้าไม้เท้า เป็นการได้เรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาทำให้คุณยิ่งแข็งแกร่ง มีประสบการณ์ หรือบางท่านก็อาจจะหวงแหนตำแหน่งของตัวเองเอาไว้ กลัวถูกคนเลื่อยขาเก้าอี้ หรือบางท่านก็พยายามที่จะทำอะไรขึ้นมาสักอย่าง แบบพยายามซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ก็ยังไม่สำเร็จสักที หรือบางคนก็อาจจะเจ็บสาหัสอยู่ แต่ก็ยังชูสองนิ้วได้ว่ายังไหวอยู่เนาะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน อัศวินดาบ คุณเป็นคนฉลาดแต่โง่เขลา เร่งรีบเข้าไปแก้ปัญหา แต่ขาดความรอบคอบ คืออยากจะให้ปัญหามันจบๆไปอะ รีบเข้าไปแก้อะ แต่สุดท้ายก็คือ อาจจะมีปัญหาตามมาภายหลังได้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ คุณจะได้เจอเพื่อนเก่า ตั้งแต่สมัยเรียน คนรักเก่า หรือคุณจะได้นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ที่ทำให้คุณมีความสุข หรือบางท่านก็อาจจะมีการอยากจะง้อขอคืนดี กับคนที่เคยทะเลาะกัน สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคือสามเหรียญ การพูดคุยเจรจาประนีประนอม การตกลงวางแผน ในเรื่องธุรกิจในเรื่องใดๆก็ตามแต่ ก็แล้วแต่บุคคลระดับไหนเนาะ ถ้าระดับเป็นเจ้าคนนายคนก็คงอยากจะพูดคุยเจรจา พูดคุยวางแผนเกี่ยวกับ การสร้างอนาคตต่อไปวางแผนเกี่ยวกับการงาน หรือถ้าเป็นระดับครอบครัวเนี่ย ก็อยากจะพูดคุยเจรจาตกลงกันว่า เราจะทำยังไงดีเกี่ยวกับครอบครัวของเราให้มัน ก้าวต่อไปในอนาคตภายภาคหน้าเนาะ คำแนะนำ The Star ไพ่บอกคุณว่า คุณยังมีความหวังอยู่ ให้คุณมีความหวัง ว่าสักวันหนึ่งคุณจะมีความมั่นคงมั่งคั่ง มีความสุข ความสำราญ ความสำเร็จ ให้คุณปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระก็เป็นได้เช่นกันเนาะ The Star ผู้หญิงเปลื้องผ้าก็หมายถึง ปล่อยให้ความคิดของตัวเองเป็นอิสระ และก็ให้มีความหวังอยู่เสมอ ว่ามันจะต้องดีขึ้น สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจชาวราศีเมษ Temperance คุณอาจจะอยากเดินทาง มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือคุณอาจจะคิดว่าคุณอยากจะ balance ความรู้สึกของตัวเองให้มันมั่นคง หรือไม่บางคนก็อาจจะคิดว่า ชีวิตช่วงนี้มันยังไม่แน่นอนเนาะทั้งการงานการเงิน หรือรวมไปถึงเรื่องความรักด้วยก็ได้ หรือบางท่านก็อาจจะมีการไปหาหมอไปตรวจ ร่างกายนู่นนี่นั่น ไพ่ใบสรุปของคุณคือ8ถ้วย บางคนอาจจะต้อง หันหลังให้กับ หันหลังให้กับคนรัก ไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือบางท่านก็อาจจะถึงขั้นเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน เปลี่ยนสายงาน สายอาชีพ เดินไปข้างหน้าเพื่อไปหาสิ่งที่มันเติมเต็ม โอเคค่ะ ชาวราศีเมษ ขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ ขอฝากให้เพื่อนๆ ถ้าดวงนี้ตรงดวงนี้ใช่ เป็นดวงของคุณก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ